สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้ผมก็ได้มาพบมาเจอกับ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมพี่ๆน้าๆทุกท่านเหมือนเดิมครับผมกับช่อง แจ็ค ฟิชชิ่งไทยแลนด์ ครับตกปลาหากินหาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะมาพาพี่น้องและพี่ๆน้าๆมากินข้าวเย็นอีกเช่นเคยครับผม หรือว่ากินข้าวแลงนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปกินข้าวเย็นวันนี้ก็ อย่าลืมนะครับผมฝากพี่ๆน้าๆที่เข้ามาชมช่องนี้นะครับผมเข้ามาใหม่หรือว่าเข้ามานานแล้วหรือว่าเพิ่งเข้ามาจะเป็นคุณลุงคุณป้าลูกเด็กเล็กแดงนะครับผมหรือว่าใครก็แล้วแต่ครับที่เข้ามาชมช่องนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมครับ วันนี้เรามากินข้าวเย็นกันเลยดีกว่าแล้วก็มาเสนอเมนูแปลกๆนะครับวันนี้อาจจะแปลกสำหรับ เอ่อน้าๆว่า เอฟ ซี ท่านที่ไม่เคยรับประทานแต่ผมไม่แปลกครับเพราะผมเคยรับประทานแล้วนะครับแต่ว่า เอฟ ซี บางท่านก็อาจจะเคยรับประทานเหมือนกันนะครับ เมนูวันนี้เรามาบอกกันเลยดีกว่าครับนี่ครับขออนุญาตขยับกล้องนะครับ นี่ครับ เป็นนี่ครับ ก้อยนะครับผมก้อยก้อยหนังนะครับผมเป็นหนังวัวหรือหนังหนังควายนั่นเองนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีผักนี่นะครับผักผักกินกับนะครับผมกินกับแล้วก็มีปลาทูครับนี่ครับปลาทูแล้วก็ <laughs> ปลาทูทอดนะครับผมแล้วก็น้ำพริกปลาทูทอดกินกับน้ำพริกนะครับผมน้ำพริกก็เป็นคล้ายๆกับน้ำน้ำพริกเอ่อจะเป็นน้ำพริกเอ่อปลาร้าแจ่วบองนะครับผมนี่ครับ <laughs> จะทำลักษณะเหมือนก้อยหอยนะครับผมก้อยหอยเหมือนก้อยเนื้อเนี่ยครับผมครับก็จะมีผัก ผักค่อนข้างจะเยอะวันนี้ <laughs> นะครับผักเยอะมากเลยนะครับ <laughs> ก้อยหนังนะครับผมก้อยหนังวัวนะครับ หนังวัวนะครับตามหลักก็จะกินกับข้าวเหนียวแต่พอดีว่าวันนี้ <laughs> ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะครับผมก็เลยว่าอะข้าวอะไรก็กินนะข้าวเจ้าก็ข้าวเจ้าครับผมนี่ครับอร่อยเหมือนกันครับผมมามากินกันเลยครับสี่ท่านครับใครยังไม่ได้กินข้าวก็มากินข้าวผมครับลงมือเลยมาการเสียเวลาเนาะอร่อยแน่อันนี้ครับอร่อยผักเยอะมากเลยก็เป็นมะระครับผมอืมมะระขี้นกครับผมอืมลองครับปรุงมะระอร่อย กินกับ ก้อยหนัง ขมๆนิดนึง อร่อยครับ นี่ ไข่ต้มด้วยสองลูกนะครับมันก็ปลาทูทอดสองตัวใหญ่ๆเลย ลักษณะวิธีเออจะบอก การทำนะครับผมถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากลองทำรับประทานดูก็ลองทำดูได้นะครับ ก็ ผมจะบอกสูตรนะครับขั้นตอนการทำก็ไม่ยากครับผม ก็ไปซื้อหนังมานะครับซื้อหนังตามตลาดหรือว่าเราจะเอามาเผาเองก็ได้นะครับแล้วก็ เอามาหั่นนะครับ หั่น เผาแล้วก็มาโขกโขกโขก โขกเอาส่วนที่ไฟไหม้ครับออกขึ้นมานะ ถ้าเหลือแต่ชิ้นเนื้อหนังนะครับแล้วก็มาหั่น หั่นบางๆครับผม ก็ไปต้มนะครับ เอาไปต้มให้สุกแล้วก็ให้เปื่อยนะครับ อีกทีนึง หลังจากที่เราเผาไฟมาครับ ต้มให้สุกให้เปื่อยนะครับแล้วก็เอามาหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ใส่ หอม ข้าวคั่วพริกผงนะครับ แล้วก็ ใส่พริกขี้หนูแดงก็ได้นะครับอร่อยรูปแบบครับก็ทำคล้ายๆกันกับ ก้อยเนื้อก้อยหอยนะครับผม ทำเหมือนกันเลยครับผม รสชาติก็ออกมาแปลกๆครับ อร่อยอร่อย อืมผัก ขอไปซื้อจะไม่เห็น <laughs> ผักมันเยอะมาก อร่อย แต่ เอฟ ซี บางท่านก็อาจจะเคยกินแบบที่เอาไป หั่นแล้วก็แกงใส่ยอดยอดยอดขี้เหล็กนะครับผมหรือว่าแกงเป็นแกงขี้เหล็กใส่หนังนั่นเองครับก็อร่อยไปอีกเมนูหนึ่งนะครับทำหลายๆเมนูครับมันทำได้หลายเมนูครับ รสชาติก็ อร่อยแตกต่างกันไปครับ ปลาทู ปึ๊บ ใหญ่มาก ส่วนปลาทูซื้อก็มา สี่สิบบาทครับสองตัว ได้ตัวใหญ่มากเลย จะบอกว่าใหญ่มาก พอเร็วในเรื่องงานค่ำนะครับผมก็เลยว่า ไม่ได้หันเรื่องซื้อข้าวเหนียว มานะครับก็เลยมากินข้าวข้าวเจ้านะครับผม ก็อร่อยไปแบบนะครับ เอฟ ซี ท่านครับ ใบโหระพา แต่ทำ ก้อยหนังก็ จะหากรรมวิธีหลายอย่างเนาะ มันทำยากนะ นอกจากจะเอาหนังไปเผาไฟ ให้ขนมันออกให้หมด แล้วยังมาขูด ขูดให้เหลือแต่หนังแล้วก็มาต้มอีกทีนึง ให้มันสุกอีกรอบนะครับให้มันเปื่อยนั่นเองนะครับแล้วเราก็จะได้กินง่ายจะได้ไม่เหนียวนะครับ อร่อยมาก ปลาทู ปลาทูกินกับน้ำพริกที่โขลกไว้โอ้โห รสชาติมัน บอกไม่ถูกเลยครับผม อร่อยมากๆอร่อย ส่วนประกอบของมันก็ไม่แตกต่างกับที่เราลาบเนื้อกินนะครับลาบเนื้อก้อยเนื้อ หรือว่าก้อยหอยคล้ายกันเหมือนกันทุกอย่างใส่เหมือนกันทุกอย่างครับ สิบสี่วันครับ มีมะระผักแพรว แล้วก็ใบโหระพาผักกาด สมุนไพรพื้นบ้านทั้งนั้นนะครับ ก็คือครับ อร่อย ถูมันก็จะมีก้างนิดนึง ครับกินกับน้ำพริกโอ้โหน้ำพริกขี้โขก รู้สึกว่ารสชาติจะ จัดจ้านมากเลยนะครับดูสิครับ อร่อย กัดนิ้วตัวเองเลยเนี่ย <laughs> ไข่ต้ม มะระ เป็นผักที่ผมชอบมากครับมะระ ไม่ว่าจะเป็นมะระขี้นกหรือมะระแบบ ที่เราเอามาทำต้มจืดนะครับมะระลูกใหญ่ๆที่บ้านผมทำเขาปลูกกันปลูกขายตามตลาดนะครับ อันนี้ผมก็ชอบ เอามาทำต้มจืดนะครับหมูยัดไส้อร่อยมากครับเดี๋ยววัน วันหน้าจะ มาทำให้ เอฟ ซี ท่านได้ดูกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหน อยากลองทำรับประทานดูก็ลองทำกันได้นะครับผม ก็ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ กับเมนู ก้อยหนังครับผม อาหารบ้านๆครับวันนี้สำหรับคนบ้านๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลา เอฟ ซี ท่านและผู้ ติดตามและผู้ชมท่านเพียงแค่นี้นะครับ กับช่องแจ็ค ฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับตกปลาหากินหาเที่ยวครับ กับเมนูวันนี้ครับ เอาไว้โอกาสหน้าเรามาพบเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ